โดยพลโทคงชีพ ตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมได้เปิดเผยภายหลังการประชุมสภากลาโหมถึงการคุมเข้มการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะโดยขอให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพคงความต่อเนื่องในการดูแลป้องกันเรื่องดังกล่าวโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนภาคตะวันตกจากประเทศเมียนมาให้เพิ่มความเข้มข้นงานด้านการข่าวเครือข่ายขบวนการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายและเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนสกัดกั้นตามช่องทางธรรมชาติให้มากยิ่งขึ้นสำหรับพื้นที่ชั้นในให้ประสานการทำงานร่วมกันกับกอรมนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแรงงานจังหวัดและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในพื้นที่คุมเข้มการผ่านแดนและมาตรการทางสาธารณสุขควบคู่กับการทำลายเครือข่ายขบวนการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายอย่างจริงจังเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พร้อมกันนี้ก็ได้เน้นย้ำด้วยว่าห้ามเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าอยู่เบื้องหลังขบวนการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายโดยเด็ดขาด